สวัสดีค่ะ Well Living นะคะ วันนี้จะมานำเสนอชุดห้องนอน Luxury ค่ะ แบบโมเดิร์นสไตล์ด้วยนะคะ ชุดห้องนอนเซตนี้นะคะ ขนาดเตียง 6 ฟุตบุด้วยผ้ากำมะหยี่รอบเตียงเลยค่ะ หัวเตียงดีไซน์หรู พร้อมไฟ LED รอบเตียงด้วยเหมือนกันนะคะ มาพร้อมกับตู้ข้างเตียงเข้าเซตแบบที่เป็นเอกลักษณ์สวยหรูใช่ไหมล่ะคะ ดีไซน์เข้ากันแบบนี้ยกทั้งเซตมาพร้อมโต๊ะเครื่องแป้งดีไซน์หรูในลิ้นชักบุด้วยกำมะหยี่สีแดงไว้ใส่เครื่องประดับด้วยนะคะ งานสวยโดนใจสุดๆไปเลยค่ะ เซตนี้มาพร้อมกับตู้เสื้อผ้าขนาด 3 เมตร ฟังก์ชันครบ ออปชั่นเพียบกับชุดห้องนอน Luxury ที่เราสร้างสรรค์และออกแบบมาเพื่อคุณโดยเฉพาะเลยค่ะ งานดีงานเด่นขนาดนี้ ที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ Well Living สามารถรับชมสินค้าตัวอย่างได้ที่โชว์รูมทุกวันเลยนะคะ